บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน EP นี้ เรื่องราวของการปฏิบัติตนตามซุนนะห์ในวันศุกร์ 1. การตัดเล็บ โกนขน ขลิบหนวด 2. การอาบน้ำซุนนะห์ การอาบน้ำชำระร่างกาย 3. สวมใส่เสื้อผ้าที่ดีที่สุด 4. การใช้ไม้มิสวากเพื่อการแปรงฟัน 5. ใส่เครื่องหอมเฉพาะผู้ชาย 6. อ่านสุเราะห์อัลกะฮฟี 7. ไปมัสยิดแต่เนิ่นๆ 8. ตั้งใจฟังคุตบะห์วันศุกร์ 9. กล่าวศอลาวาตให้มากๆ 10. ขอดุอาให้มากๆ โดยเฉพาะ1ชั่วโมงก่อนละหมาดมักริบ เป็นช่วงดุอามุสตาจาบ 10 ข้อนี้ให้เราได้ถือปฏิบัติ เพราะมันคือซุนนะห์แบบฉบับจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม